ค้นปลาหรือพ่าตองเหลืองซึ่งในเมื่อก่อนเราเคยได้ยินผุ้เฒ่าผุ้แกเราสู่ฟังหวาผีตองเหลืองซึ่งคําว่าผีนําหน้าซึ่งเราฟังกงรู้สึกเป็นตายานอยู่แล้วส่วนพ่าตองเหลืองแกมนอาศัยอยู่ในปลาล่าสัต์และคุดหัวมันปลาเป็นอาหารส่วนพ่าตองเหลืองใส้ใบตองในการเห็ดเป็นที่อยู่อาศัยเป็นต้นแมนนามามุ่งหลังคาและกระปูนอนซึ่งผุ้เฒ่าผุ้แกเคยเราสู่เาฟังหวา สุนเพาตองเหลืองจะย่ายถิีนฐานเมื่อตองหันเหลืองแล้วแต่ในความเป็นจริงแล้วแมนอิงไซปัจจัยอยู่2อย่างก็คือปัจจัยที่1มาจากการหาอาหารเมื่อเขตนั่นอาหารหมดว่่มีอาหารกินการหาอาหารยาก กะเจ้าจะพากันย้ายทินฐานไปปักลักอยู่บนไม้บนทีมีอาหารอุดมสมบูรณ์เป็นต้นแมนมันปลากับล่าสัตว์เป็นอาหารและปัจจัยที่2มาจากนี้จากการคุกคามจากสัตดปลาเป็นต้นแมนเสือสิงห์สร้างปลาเป็นต้นในมือน่อก้อนสนเผาตองเหลืองจะบ่มีเครื่องนุ่งหม่มกะเจ้าแมนอาศัยเอาเปลือกไม้มาทุบๆแล้วนํามาปกปิดอวัยวะเพศไว้เท่านั้น แต่ในปัจจุบันนี้ได้มีการพัฒนาขึ้นไปตืมในเมื่อมีพม่ประชาสนหรือวาซาบ้าน,นํำเสือผ่าไปบริจาคให้ข้าเจ้าแล้วข้าเจ้ากส็สิใไส้นุ่งคือกับคนเฮาทั่วไปแต่จะบ่คคอยได้ซักและวจะนุ่งจนขาดแล้วก็ทิ่มและการกินอาหารในเมื่อก่อนเฮา้องเหลืองจะนิยมกินดิบเป็นลักแต่ในปัจจุบันนี้็มีการฮูจักปิ้งจีไห้มันสุกข,ขึ้นซึ่งในโสโปปราวเฮายัางพบเห็นชนเผาตองเหลืองอยู่กลุ่มนึงอยู่ทีแขวงสัียบุรีเขตบ้านพลทองหานากองเมืองเพียงแขวง ซึงส่วนเผา้องเหลืองกลุ่มนี้ก็ถือว่ายังเหลือหน่อยพอสมควรส่วนเผา้องเหลืองในปัจจุบันถือว่าตกอยู่ในสถานการณ์ที่ว่ายากลำบากเนื่องจากว่าอาหารบบได้อุดมสมบูรณ์คือในเมื่อก่อนเป็นต้นแมนการล่าสัตว์หัวมันยอดบุญยอดวายยอดเตาเหลือหน่อยเต็มทีแล้วซึ่งการ,อา,ารอาหารถือว่าเป็นเรื่องที่ยากลำบากหลายซึ่งเขาจะเห็นได้ว่าส่วนเผาทองเหลืองปัจจุบันนี้จอยผอมและกระขาดสารอาหารซึ่งในมื้อนี้บัดลบนิพาท่านผ้ชม ยางขึ้นไปเบิงสนเผาตรงเหลืองอีกกลุ่มนึงซึ่งอยู่ห่างจากกลุ่มแรกที่ว่าพวกเขาได้พาพ่อแม่พี่น้องไปเบิงแล้วเนาะซึ่งสนเผาตองเหลืองอีกกลุ่มนึงเฮาใช้เวลายางไปอีกประมาณ2า3หานาทีซึ่งมีประกากรอยู่ประมาณเกคนหาสิบคนก่อนจะไปติดตามมาบ้มฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้บานนดเดเด้อ